Circuit นี้นะคะสำหรับสาวที่มีหุ่นเป็นรูปแอปเปิลโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าจะโฟกัสในส่วนของแขนแล้วก็ช่วงลำตัวค่อนข้างเยอะนะคะ ใน circuit นี้เนี่ยก็จะรวมทั้ง cardio แล้วก็ weight training เข้าไปด้วยกันเหมือนหลายๆ circuit นะคะท่าแรกที่ใส่เข้าไปเลยเนี่ยก็คือ jumping jacks นะคะค่ะท่า jumping jacks นะคะ หรือว่ากระโดดตบนั่นเองนะคะ ส่วนที่ได้ก็คือต้นขาแล้วก็ช่วงแขนของเรานั่นเองค่ะ Push up ก็คือท่าลงไปนอนในท่า plank นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นท่า beginner เนี่ยก็คือวางเข่าลงไปได้ หลังจากนั้นเนี่ยวางมือให้ห่างจากกัน ก็คือพับข้อศอกลง ค่อยๆหย่อนตัวลงมาให้หน้าอกเกือบติดพื้น เสร็จแล้วก็ดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ back extension ค่ะ back extension นะคะ จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนหลังนะคะ แล้วก็ไหล่ด้านหลังรวมทั้งสะโพกเช่นกันค่ะ วิธีการทำเนี่ยก็คือนอนก้มหน้า ลงกับพื้นนะคะ เหมือนจะทำท่าซูเปอร์แมนค่ะ ยื่นแขนออกไปด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆยกทั้งแขนและขาพร้อมๆกันนะคะ ให้หน้าท้องติดอยู่ที่พื้นตลอดเวลาค่ะ ต่อไปก็คือ push up and rotation ถ้า push up and rotation นะคะ จะได้ทั้งหน้าท้องแล้วก็ต้นแขนนะคะ หน้าท้องก็จะได้ทั้งช่วงเอวด้วย แล้วก็ด้านหน้าด้วยค่ะ ก็วิธีทำก็ทำท่าเหมือนท่า push up นะคะ แต่ว่าช่วงเวลาตอนที่ทำ rotation นะคะ เราจะเปิดไหล่ออกมาฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็สลับกันกับอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ burpees ค่ะ ถ้า burpees นะคะจะเป็น cardio แล้วก็จะได้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเลย ตอนในขณะที่ทำเนี่ยก็คือลงไปที่ท่า plank เสร็จแล้วเราก็ push up นะคะ จากนั้นเนี่ยกระโดดเอาเท้าเข้ามาที่หน้าอก แล้วก็ยืนขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็กลับไปที่ท่า plank เหมือนเดิม แล้วก็ push up แล้วก็ทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ